สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ให้โดยเสน่หา คำผกาชี้ ดราม่าหวยรางวัลที่หนึ่ง จบตั้งแต่สามีโอนเข้าบัญชีภรรยาแล้ว คำผกาชี้ ดราม่าหวยรางวัลที่หนึ่ง จบตั้งแต่สามีโอนเข้าบัญชีภรรยาแล้ว ชี้ต้องเป็นเจ้าของบัญชี ไม่เกี่ยวกับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพราะคือการให้โดยเสน่หา สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า จากกรณีหวยอลเวง หลังหนุ่มวัย สี่สิบแปด ปี ชาวอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง รับเงิน หก ล้านบาท แต่เงินรางวัลได้ถูกโอนเข้าบัญชีของนางอังคณารัตน์ สงวนนามสกุล อายุ สี่สิบห้า ปี ภรรยาที่อยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี มีลูกสามคน ทว่าได้รับเงินภรรยากลับหายตัวไปพร้อมกับชู้ อย่างไรก็ตาม ต่อมาฝ่ายหญิงออกมายืนยันว่าจะไม่คืนเงินให้ เนื่องจากเป็นผู้เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลเอง ธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง และชายคนดังกล่าวไม่ใช่สามี ล่าสุด อั๋นภูวนาถ แขกคำผกา ได้มาพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวในรายการ ข่าวจบคนไม่จบ ผ่านช่องทางข่าวสดออนไลน์ ถ้าลอตเตอรี่ใบนี้ไม่ถูก มันก็ไม่มีเรื่อง แต่พอมันถูก ตนคิดว่ามันจบตั้งแต่ตรงที่โอนเงินเข้าบัญชีภรรยาแล้ว ต่อให้คุณมีลูกด้วยกันสามคน แต่คุณไม่ได้จดทะเบียนสมรส ดังนั้นเงินจากรางวัลที่หนึ่ง มันต้องเป็นของเจ้าของบัญชี ไม่เกี่ยวกับคำว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร มันไม่ใช่ข้ออ้างว่าตัวของสามีมีส่วนร่วมกับเงินก้อนนี้ หรือสามีเป็นคนซื้อลอตเตอรี่เอง ตราบใดเมื่อเงินโอนเข้าบัญชีภรรยา มันก็คือการให้โดยเสน่หาหรือไม่ เพราะคุณได้มอบอำนาจนั้นให้ภรรยาไปแล้ว จะด้วยความเลินเล่อหรือความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็คือพลาดไปแล้ว สิ่งเดียวที่ควรทำคือให้ลูกไปคุยกับแม่ ให้แบ่งเงินกันให้ลงตัว นี่คือวิธีที่ดีที่สุด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ